ผู้ชายคนนี้กลับบ้านมาครั้งแรกหลังจากที่ติดคุกมาเป็นเวลาสิบปี ภาพแรกที่เขาเห็นคือขาทั้งสองข้างของภรรยาถูกตีหัก และแม่ก็ถูกไล่ไปอยู่ในคอกหมูอยู่ด้วยกันกับหมู ไม่เว้นแต่บ้านของตัวเองยังถูกน้าสาวแย่งไปเป็นของตัวเอง กูไม่อยู่แค่สามปี มึงทำกับแม่และภรรยาของกูแบบนี้หรือ
ให้อยู่กับหมูแล้วจะยังไงหมูยังสะอาดกว่าพวกมันเลย โชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้อยู่กับหมูฮะ
ขาของมีของกูมึงก็เป็นคนตีหักใช่ไหม
มึงอย่าเอาความผิดมาใส่ร้ายบนหัวกูนะ ลูกสาวของฉันพาไปหางานดีๆ มันโดดลงมาจากรถแล้ว ขาหักเองมันเกี่ยวอะไรกับกู
วันนี้เป็นงานวันเกิดของน้าสาว ภรรยาผู้น่าสงสาร ยังต้องเสิร์ฟกับข้าว ไม่เพียงแค่นั้น ยังถูกลูกพี่ลูกน้อง ตั้งใจพลัดทำให้น้ำซุปที่ร้อนหดใส่บนตัวเขา ยังโดนป้าตบเข้าอย่างแรงที่ใบหน้า ภรรยาพยายามฟ้องว่าเขาพยายามลวงลามเขา กูลวงลามมึงตรงไหนมีใครเห็นไหมไหมฮ่าฮ่าฮ่า
ไอเด็กเลวชื่อเสียงดีๆของอาถูกมึงใส่ร้ายเสียหายหมดแล้ว
ได้ยินเสียงลูกสาวถูกตีซ้ำๆแม่แท้ๆก็วิ่งออกมาปกป้องแต่ถูกป้าถีบลงกองกับพื้น
ลูกชายของแม่ลูกชายของแม่ลูกไปอยู่ที่ไหนแล้ว
แม่ร้องหาลูกชายอย่างสิ้นหวัง ลูกชายของเธอตายอยู่ในคุกแล้ว และในตอนที่ป้าจะลงมือทำร้ายอีกครั้ง ลูกชายที่ติดคุกสิบปีก็กลับมา คุณป้าเห็นเช่นนั้นก็หวาดกลัวถอยหลังหนี โดนลูกชายถีบหงายท้องไป พยุงแม่ขึ้นมาและเห็นขาทั้งสองข้างของภรรยาหักบ้านที่โดนยึด และที่นอนของแม่ในเล้าหมู ความโกรธของเขาระเบิดขึ้นอย่างขีดสุด